บัดนี้น้ำพาพี่น้องข้าสู่ละคร ซึ่งเคยเบิงเป็นละครจักจักวงวงตั้งแต่ครั้งนะครับ ยุคของช่องเจ็ดสีที่พี่น้องเคยเบิงนะครับ เป็นละครปลาบูทองนะครับผู้ลางคนถามว่าปลาบูน้อยฆ่าแม่ มันคือเรื่องเล่าแบบใดเป็นจังใดติดตามจนว่าจบเรื่องแล้วพี่น้องสิเข้าใจที่ไปที่มาคำว่าปลาบูน้อยฆ่าแม่คือหยังเมื่อนี้ระเบียบวาทะศิลป์จัดเสนอให้พี่น้องกับละครเรื่องปลาบูน้อยฆ่าแม่ในช่วงนี้ครับ เมื่อนี้ลูกหลานทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ขอน้อมเสนอ นิทานละครออกแนวจักจักวงวงจักน้อยพี่น้อง เอามาฝากมาตอนพี่น้อง เป็นละครพื้นบ้านที่พี่น้องเคยเบิ่งเคยชม กับละครเรื่องปลาบูน้อยฆ่าแม่ จากบทประพันธ์ของสาวเอ็มอ่อน ตลกสาวลอยส่งได้ประพันธ์บทบาทการแสดงเอาไว้ ทีมงานศิลปินของระเบียบวาทะศิลป์เป็นผู้ไทยทอดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ในสำหรับมือนี้กับคอนเสิร์ตพิเศษระเบียบวาทะศิลป์ไลโชว์ อี พี ที่เก้าคอนเสิร์ตสลับร่างภาคตอนจบในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ครับ
นั่งเคียงผู้สาวเต้ไปแสงเงาดื่มเหล้าแป๊ก ลืมตอนบะแดกแก้วแมงดาที่เทียงนาน้อย ได้เที่ยวคาเฟ่ชิมของแพงลืมแกงเขียดน้อยลืมอมมาคอยจากคนคอยที่นอนเทียงนาลืมห้องแอร์หรือลืมกันแต่มองที่เคยเที่ยวลืมปั้นข้าวเหนียวลืมความเกี่ยวเมื่อไปไกลตาลืมคำเคยเว้าบอกจำจำลืมคำสัญญาผู้สาวชาวนาที่เคยพาเที่ยวบนปีกาย ไปได้ดีไม่มีห่วงหลังลืมนาลืมนางได้แล้วจริงๆเนื้อหายได้ยินดังข่าวว่ามีสาวเขาขอลอกายจดหมงจดหมายเขียนไปก็ไม่ซีลีอะไรอาบอนน้องนางหำบอนกับก้อนที่ไทย เฮ็ดใจบ่ได้คิดถึงอายปวดใจอีหลี เห็นแต่แต่นาคิดถึงคราก็รวมชีวีแต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจแต่ในวันนี้ ไอ้บ่มีน้องในหัวใจ ไปได้ดีไม่มีห่วงหลัง ถ้าเอาว่ามีตาก็คอยคอย
ก็รอกายจดมุงจดหมาย
ยันไปก็ไม่เสียเลยอะไรอาวรน้องนางอมรกับคนที่ไทย เฮ็ดใจบ่ได้คิดถึงอายปวดใจอีหลี เห็นแฟนแต่นาคิดถึงตาตรวมชีวิตแต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจแต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจ อยู่ใสกับไปเนาะอายอยู่ใสกับไปเนาะอายคันมีน้ำใจขอให้ส่งข่าวว่าสติใจใครบ่เกี่ยวเกี่ยวเป่าแม่นพอตังคิดถึงทางยามฟังเพลงอ่อนคิดถึงตอนไอ้เคยเจียงไกลมาจากไปมาลืมใบกะแต่บ่กลับมาแล้วหัวใจน้องบ่กลับมาแล้วหัวใจน้อง โตผู้ขานี่ก็ให้น้ำแล้วว่า ทะละกะบ่แม่นท่าโลกเด้อบ่แม่นท่าโลก <laughs>
ถ้าลกก็คืออยู่ได้ล่ะพอ
มีอาชีพคือหาปูหาปลาเป็นหลัก แต่ว่า ถ้าที่เว้าเรื่องนั่นน่ะคงสิฮู้กันดีดอกเนาะเพราะว่าอีภาคน่ะมันเอาสมนุขว้าผู้ขาน่ะไปเว้าเบิดแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้ผู้ขาน่ะว่าสิขึ้นมาเอิ้นเมียกับลูกมาปรึกษาว่า สิไปหาปูหาปลาบอกกันนะเอ๊ะแต่มื้อนี้จนสวยแล้วป่านนี้ก็บ่เท่นเห็นหน้าอยู่ป่านนี้กลับมาแล้วเด้คณิธาคณิเถ อยู่ใส่น้อง พาลูกพาเต้าออกมาให้พี่ปรึกษาเบิ่งดู
ลงหางามงอนเพิ่งหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจ หักจนเมามัวคิดอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวเดี๋ยวเบิ่งมุมใด ก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตา มา
อยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเฮามันสัวย่านเถือกลูกปืนของผู้เป็นผัวบอกกล้าเฮ็ดสัวคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บขังเอาไว้ภายในจดหมายวางออกบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจบ่ผิดดอกนา
หลงหักเมียเขา ขันเว้ากะยานคนใด ยิน จำต้องคืนกินกอดความเหงา บัดยามคิดฮอดคิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปกอดได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว
ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิขันอาสาบังแงงลูกเต้า สวยเจ้าเหตุสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายกาสิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้า ยินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว หลงหักเมียเขา ขันเว้ากะยันคนได้ จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา บัดยามคิดฮอดคิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปต่อได้แค่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยันปีนต้นเงี้ยว
ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา อาสาเบิ่งแย งลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายกะสิเอาเรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคย บีบผัว
อายุเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนหาคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าบ่เคยบอกไว้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมสา
สายังนอสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาทีฤดีคนคอยเววาจำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาอยู่เมืองกรุงแล้วนะคือพอมาดังสัญญาใจ
โทรหาไอ้ใส่บ่วางจากเถือโทรหาไอ้ใส่บ่วางจากเถือปวดเอาเหลือโทษจะยังใส่ตัวจากคนโหว่าเขาคำไอ้เว้าว่าเขากองของเรื่องสิขอแก่เมืองมาอยู่หน้ากับน้องสายลมฟองสีเตือนใจว่าหอดแล้วนะหอดย่ำแล้วนะแต่ตัวไอ้บอกคือ
เมื่อวานเสือนความตื่นคำคนสา ว่าไปพ่อนาอยู่หน้าพีกซี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีกอดกันจูจีอายฟังแล้วสะเทือนใจ
โทรหาไอ้โทรเท่าใดก็บ่ตีเห็นมือถือปิดน้องแห่งคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือหล่นคนหลายใจบอกคอยรับสายดอกโหว่าไผ โทรมา
ดูที่ท่าคือสัญญาไอเปลี่ยนดูที่ท่าคือสัญญาไอเปลี่ยนสายลมเตือน เพิ่มน้องเปลี่ยนทาง
สายลมกลางเมื่อออกพรรษาหมดลมพรรษาว่ามีแฟนใหม่ บอกน้องผู้คอยอยู่นะ ให้ลืมไอ้สาคงมา บ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเบาใส่จนน้องมีน้ำตา
สัญญาพักเฮาคงลมสัญญาฮักเฮาคงลมสายลมตึงตึงคนสาอยากให้ไอ้มายืนยันไกลๆจากมือได้บ่นอ พ่อหน้าอายจะอยู่หรือไปก็อยากได้ยินจากปากอายอย่าฝากให้ลมสาได้สาคนหลายใจอยากอายบ้านอยากอาย
บ้
บ้ น
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วเนาะ
พิทลกาคณิธากับลูกนะ มาหอดแล้วจ้า
ถีกับลูกๆกับมาแล้วคือกันพิทาลากาขา ว่าแต่ เมื่อนี่น่ะพิทาลากาน่ะ มีเรื่องราวสำคัญอะไรน่ะจังเอิญถีกับลูกๆมาแต่เสาแต่เซี่ยวแท้เฮงมาสิพากันไปซื้อ ผ่ามาตัดสุดงามๆอยู่ แม่นบ่คะลูกค้า
พิทลกา เอิญพวกฉันมานะมีเรื่องอะไรเนาะพิทลกา ว่าแต่มือนี่นะ พิทลกานะบ่ออกไปหาปูหาป่าคือเกาบอ
นี่พน้องนางทั้งสองเอ้ย พี่ก็ว่าสิส่วนหมู่เจ้าสองคนนั่นละไผล่ะสิไปน้ำพี่น่ะนะหืม
พิทาลากาสิส่วนถีไป หาปลาบ่
เอาก็ไปจังที่เคยไปตัว
ไปว่าได้ดอกสิพากันไปตลาดอยู่ไปอยากไปกับไปโลด
แม่ล่ะค่ะคุณพ่อขา อ้ายนี่กับอีนี่
นี่แหละค่ะคุณลูกค่ะ
น้องอีนะคะบ่แม่นอีนี่ กับคุณแม่นะคะสิพากันไปตลาดไปหาชุดสวยๆและไปหาผ้าสวยๆมาตัดชุดไว้ออกการออกงานอีกอย่างนะคะคุณแม่เมื่อนี้น้ำหอมลดราคาเสียด้วย
ลดราคาพอ
แม่ล่ะค่ะคุณแม่ ว่าเขาจะพาพากันไปเดี๋ยวสิบท่านนะคะคุณแม่ค่ะ
อีกแล้วตีคณิตถี เจ้าน่ะว่าเคยสิสิซอยพี่แน่เนาะ บ่อยู่ติดเฮือนติดซ่านเลยเนาะเจ้า
ว่าคุณแม่ค่ะมันเสียเวลาเข้าไปกันเถอะค่ะนั่นคุณแม่เดี๋ยวมันสิบท่านน้ำหอมนะคะคุณแม่
ไปเลยบอกค่ะคุณลูกขา
น้ำหอม
หอมกินนี่นะกินหอมหอมได้ค่ะคุณแม่
อย่าพึ่งไป อีกับมีน้ำหอมอีกกินหนึ่งอยู่นะคะ
น้องอีกันมีน้ำหอมคือกันบอกค่ะคุณลูก
มีค่ะ
น้ำหอมกินอย่าง
กินอย่างค่ะน้องอี
ก็กินฮานามีดอกดินเป็นอะไรเอาไว้ ก็กินฮานามีข้าวหยับกุ้งอะไรเพคะ
เอากินห้านี่มีมันไปกินจังไดล่ะน้องอี
นี่เดะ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  ดมเบิ้งหอมหอมไหมคะ
แนวแม่บ่บอกคิดดีดี จังสันล่ะค่ะพิทาลากาขา
เอา
เดี๋ยวทีกับลูกน่ะจะต้องไปตลาดก่อนเดี๋ยวสวยมากนะมันแดดจะร้อนแต่ว่า พี่คณิษฐาน่ะ ระวังตัวดีๆนะไปหาปูหาป่าแดดฮอนๆเดี๋ยวนาสิเขาผ่า
แม่ล่ะคะคุณพ่อ อีกอย่างนะคะถ้าจะนัดพวกหนูกับคุณแม่น่ะต้องนัดล่วงหน้าหนึ่งเดือนหรือสองเดือนสามเดือนนะคะว่างั้นผมมีเวลาให้นะคะไปกับเธอน้องอี
เอา
ก็บ่พ้นเจ้าคือเก่าน่ะ
บ่เป็นอย่างดอกพิทลกา เดี๋ยวคณิธานะจะเป็นคน ไปกับพี่คณิตพี่ทลกาเองพี่ทลกาบ่ต้องเป็นห่วงดอก
เออเบ้าจังสิพี่กำดีใจแน่เจ้าก็สิได้พาพี่ไปแน่เด้อน้องทาละ
จ้า ลูก
จ้าแม่
พ่อกับแม่น่ะไปหาปูหาปลาให้ลูกอยู่เฮือนเฝ้าเฮือนเฝ้าซานเด้อลูกเด้อ
จ้าแม่บ่ต้องห่วงเลยกลับมานี่เฮือนเฮาสะอาดเรียบร้อยอย่างแน่นอน
ดีมากเลยลูกคนสวยของแม่ ถ้าจังสันนะ เฮามาเฝ้าไปกันท้องพิทลากา
มาไปเถอะ คณิษฐาเดี๋ยวมันสิสวยแดดสิฮ้อนเดี๋ยวสิหาปลาบ่ได้
อยู่เฮือนได้อลูกเด้อเฝ้าเฮือนเฝ้าซ่านดีๆ
จ้าแม่ อุ้ย พ่อกับแม่ไปแล้วไปหาส่วนหมู่มาเล่นไพ่กันนะวะ อีเพื่อนอยู่ทางไหนเนาะบัดนี้ ฝากไปก่อนนะ